May I have your attention, please? The show starts in three, two, one, go.
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมทุกๆท่าน วันนี้มาอยู่กับผมแล้วนะครับ โออีกบาคิงนะครับ รายการขี้เล่าเข้าเตาไฟของเรานะครับ วันนี้นำเสนอเมนูที่ชื่อว่าน้ำพริกอ่องนะครับผม มีวัตถุดิบอย่างพอนะครับสำหรับการทำน้ำพริกอ่องหลักๆเลยนะครับผมมีหมูบดนะครับ หมูบด กระเทียมนะครับ หอมแดง มีรากผักชี มีจะไคร้นะครับเอ่อข่านี่บะเขือส้มนี่ครับ มีผักป้อมใบหอมนะครับ นี่ลืมบอกไปนะครับ มีพริกแห้งตัวนะครับ วัตถุดิบของเขา แล้วก็ส่วนของผักกับนะครับ ผมจะมีกะหล่ำนะครับ เดี๋ยวเขาจะเอาไปลวกส่วนหนึ่งนะครับกะหล่ำนี่แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะกับดิบๆอีนะครับ มามาชมวิธีการทำกันเลยครับพี่น้องครับขั้นแรกนะครับ ใส่กระเทียมลงไปตำเลยนะครับตำให้ละเอียดเลยครับอ่าจากนั้นรากผักชีนะครับข่ากับจะไคร้นะครับ ใส่เลยนี่ใส่ไปให้หมดใส่หอมแดงลงไปนะครับอันนี้มันก็จะแสบตาหน่อย <laughs> อ้าวต้องอยู่ไกลๆต่ำนะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ใส่กะปิลงไปนะครับพริกแห้งนะครับส่วนผมก็จะใส่ประมาณซาวแกนนะครับพริกพริกแห้งนี่นะครับ นับลงไปเลย อันนี้สูตรของผมนะครับเอานะครับ ใส่เกลือนะครับ ลงไป พอสมควรนะครับ อืม บางคนบางท่านนะครับก็จะใส่ ถั่วเน่านะครับแต่สูตรของผมนี่แบบมีใส่นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ป่ะเราไปดูขั้นต่อไปกันเลยไป แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผม เอากระทะนะครับใส่น้ำมันแล้วก็เอาตั้งไว้เลยนะครับแล้วก็รอ ให้น้ำมันมันห่อนหน่อยนะครับ พอรอให้น้ำมันมันห่อนได้สักหน่อยนะครับเราก็เอาพริกที่เขาตำตะกี้นะครับ นี่ครับเอาลงไปคั่วนะครับ คั่วกับน้ำมันนะครับ ครับคั่วพอหอมเรียบร้อยแล้วก็เอา หมูสับนะครับ ลงไปเลย คั่วกับพริกนะครับ อืม มะเขือส้มนะครับที่เราจะเตรียมไว้ตะกี้นะครับ ลงไป นี่ก็จะคั่วแล้วก็เอาปากซ้ำๆนะครับให้มันแหลวๆไปเลยนะครับ อืม นะครับเติมน้ำไปนิดหน่อย เอาแล้วครับต่อขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนปรุงรสนะครับ ใส่รสดีไปเลยนะครับ ใส่พอสมควรนะครับ ตามด้วยผงชูรสนะครับผม อืม นะ โอเคพอแล้วนะครับ อ่า จากนั้นนะครับเราก็เอา หม้อต้มนะครับตั้งน้ำนะครับเพื่อลวก เอ่อกะหล่ำนะครับ นี่ สองหัวปอละนะครับ นี่นะครับพี่น้องเอ่อหลังจากที่เขาลวกแล้วนะครับกะหล่ำนะครับนี่ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับนี่ เราบ่ต้องเอ่อลวกให้มันสุกล่ำนะครับเดี๋ยวมันจะเละนะครับลวกมาให้หมดดีนะครับจะทำให้กะหล่ำเนี่ยหวานนะครับ อืมตอนนี้เราก็ทำเสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับน้ำพริกอ่องของเรานะครับดู นี่ครับหน้าตาของมันนะครับ สำหรับเมนูวันนี้นะครับพี่น้องครับก็ได้เสร็จสิ้นลงไปเรียบร้อยนะครับเมนูน้ำพริกอ่องของเรานั่นเองนี่ นี่นะครับพี่น้องผักกับนะครับ นี่ เอามาจิ้มกันนะครับ นี่นะครับ สำหรับผักกับนะครับ ไอออกงุนๆเลยนี่ออกจาก เตามา หวาน นะครับชิม จะได้พี่น้อง แตง อร่อย เอาละครับผมพี่น้องอ่าสำหรับวันนี้นะครับคลิปนี้ผมก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับ ในช่อง YouTube นะครับชื่อช่องโออีกะบะคิงนะครับผมแล้วก็ ฝากในเพจ ของทาง Facebook นะครับชื่อเพจ เข้าแก้มหลองนะครับผมฝากไปตัวนะครับผมซึ่งเมนูหน้าเนี่ยครับจะเป็นเมนูอย่างก็ฝากพี่น้องนะครับได้ติดตามด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับผม